เอาก้อยปลาเหลือแต่หัวบาดเอา
นี่นะผู้ว่าผู้ว่าน่าเนี่ย
มื้อนี้สิก้อยปลาก้อยใส่ถุงพี่น้องสูตรใหม่ อุปกรณ์บ่พร้อมก้อยใส่ถุง เบิ่งเบิ่งคนกินก้อยปลาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติ
อันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เบิ่งพะเยาว่าตอเตี้ยพุ่น
เอาไปหันที่จะข้างผู้เดียว
เนี่ยใส่ส่งแล้วพ่อใหญ่ <laughs> ไปถ่ายลง YouTube อยู่บ่รัดขี้เกียจผมบ่อยู่บ่หันโว้ย
มื้อนี้บ่ว่ากินปลาอยู่ไปแวะตาย
เดี๋ยวกูใส่ว่าท่านตัวนี้
เนี่ย
ว่าสั่นโอ้กูอาย
ย่างปลาตะเพียน โอ้
ถ่ายทอดสด บ่ลง
ว่า
YouTube
ลง YouTube
จะไปตัดต่อเอา
นี่ครับหาหมดแดงมาก่อยผุนห้างหมดแดง เบิ่งเบิ่ง ก่อยปลาพี่น้องเอา จับไปแล้ว งานใหญ่เด้อ ไป โอ้ เอ้ย ตายตาย สองสิพ่อแล้ว โอ้โห ตาย ว้าย โอ้ยนี่หมดแดงตัว โอ้ยมันอะไรมา นี่ว่าทางมัน เปลี่ยนแปลกเลย อ๋อทางไหนมาจะพ่อ นี่ พ่อพ่อ โอ้บังเนาะ ใช่เห็นอยู่บ่นั่น
ฮะ
พูดแต่ว่าขาวดีเนาะ
เอา โอ้ เจ็บหัง โอ้ย ว้าย
คือว่าไปใส่ผลนี่ มันมันบ่มี
โอ้ยใส่หมดแดง
มันบ่มันขาวปานใด
เอา
หือ
มันเจ็บห่างห่างรถถึงไหน
พ่อบ่กัน
ว้าย
หอดเบิ่งเลย
เอา
อู้ลูกสาวล่ะ
เออได้ได้ได้บ้านไหนบ้างเออ
โอเคเอ้า
คิดถึงน้ำเลย
ไหน เขาจีบไปแล้วเขาเขาเมาเลย
ขัดมาแล้วขัดมาแล้วขาด
รถตู้เมาเลยวะ
วางไข่ตะไคร่
โอ้ยรถตู้ไม่อยากให้
เสียนเซฟโถนมันกำลังเฮ็ด
บ้านตู้อยู่ สองคันอยู่
น้องเพิ่น
พูด
พี่น้องเพิ่นว่า
โอ้ย
พี่น้องเจ้าว่า
ญาติญาติญาติพี่น้องญาติ
ไปกับบักเกินแข่งกันแบบเสี่ยวเป้งบางอย่างก็เลย
ปิ้งปลา
บักฮาแห่งเกลือบักตอบแห่งดวงบักฮา เข้ากันมันยัง
อ่าเลยว่ะ ไปแล้วเหรอ ไปไปเลย
เบิ่งตา เบิ่งตาสร้างเตี้ยเขียวมันติดหมี
ไปได้ว่ะ ไป
ไปใส่ก็ว่าไปลาว
ไปฝากเช่ว่าได้ไปแล้ว
ฝากสิหาสาวบ่
โอ้ยลูกชายเขาอยู่บนเนาะอ้าว บอกไม่อยาก
เอาตัวนี้หน่อยว่างๆเลย
ว้าย
เอาใส่นี่เลยบ่
ไปหาลูกชายเขา
ไปเล่าอย่างเดียว
เออ ซอยลงบ่
เอาเอาลูกไปส่งบ่ยังไง
หั่นเป็นแบบนี้แบบตรงๆตรงๆ
ส่งลูกหนูพี่
โอ้โหไปปีหนึ่งแล้ว
อืม ส่งนี่บ่
เอาลูกมันกินนมให้มัน
มันใหญ่แล้ว
เออ
มันใหญ่
อยู่กินนุ่มแมนบ่เนี่ย
มันเจ้ากินน้ำแล้ว
เชฟโทนเชฟโทนสั่งตรงมาจาก
เขารู้อย่างมันตายแล้ว
เวียดนาม
มาเอามาอ่านหน่อยนะไปไปเย็นหน่อยเพื่อน
เจ้าว่าถือไว้เสียเนาะ
เจ้าก็ต่อได้ก็
สอนตัวเนาะ
ตามตามเราอีกแล้วสบายเรื่องจริง
เออเออ
อ๋อเดี๋ยว
ไอ้เห็นแต่ปลากับเขียงเนาะหน้าผากสิบ่เห็นเนาะ
บ่บ่บ่
อ๋ออัดไปได้หลายครับเดี๋ยวอันซื้อซองหยังก่อนนะ
ธีรเดช channel ครับผม
ผม
เอ้า
ว่าผมจะได้เปิดให้แม่เย็นหน่อยเบิ่งบัตร
เออเออแน่นอนอยู่เด้อ
ไว้อยู่เดียวอะ
เออ
โอ้พอดีเลยว่ะแซ่บหลาย เอามีมันมีมันมี
กูจะให้ไปไหว้ขาเรา
บ่มีผักแพรวเนาะผักแพรวผักหอมปีเนาะโอ้ย
จะพี่นะครับ
แล้วไปกินลงก่อน
ถ้ามันเครื่องมันเสีย
เนี่ย
แล้วไปกินลงก่อน
อ้อวันนี้
ดิ
เครื่องปรุง
ไปไปหน้าไปน้ำห่อนี่นะไปว่าขา
ชูรส
ไปขา
พริกป่นข้าวคั่วครบอ้าว
ส่วนคนไหม คนได้อยู่ไปอยู่เลย
ไม่เราไปอยู่แล้ว
ตายเลยครับบ่ต้องเกิดนะ
เหมือนเขาว่างามมีได้
เจ้าพ่อแล้วเจ้า
ปิ้งปลาหวานโอ้ย
เราเหยียดเข้าเหนือ
มันได้ขาวพอลุง
อ้าวพ่อ
มึงกลางคืนมันได้งาม
ซอยหอมแล้ว
ถามคือ
เพราะว่าขั้นท้ายที่หนาเราเราฟ้องเลยเนี่ยกฎหมายมีเนี่ย
เอ้ยบรรยากาศดีแห้งอยู่ตรงไหนตรงหน้าบ้านนี้ แนวแก่เบิ่งเอ้ย อ่ะครับ
กลัวคนแมนเนี่ยคือเนียนแมนเนี่ย
ไม่ใช่คนเหลียวอยู่
โอ้ย
เรียกอยู่เรียกอยู่จะเรียกอยู่ว่า
โอ้ยนี่บทบาทไปหนอบทบาทคนนี่ก็มี
เรียกอยู่ว่า
บุเดีย
บทบาทเนี่ย
บุเดียจังไงพี่
เอาเอา
วิชาหากินเนาะมาแต่เป็นได้เมียจนเดียวนี้เนาะ
กูส่งกับส่งกัน
นี่ได้สร้างเตี้ยท่านได้บ่เลีย
กันยัน
กูมีแต่ให้ห
กันยันนี่เราให้เรามาสอบเนี่ยเฮ้ยคน
เดี๋ยวจะบอก
มีแต่เราหอดไทยหอดเวียดนามที่บอกเอง
อย่าเต็มใจรถแห้งที่ดาวผมไหน
บ่บ่บ่
เรามาก่อนเรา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 
มันได้แล้วมันได้แล้วบ่บ่
เออ เรา
เอา
พี่น้องมี
โอ้ยบ่หอมมีแต่หอมหัวแดงเอาตามยถากรรมแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง
เอาไว้เอาไปบ่อย่างนี้เอาไม่แห้ง
นั่นโอ้พี่จอยเป็นพี่จอยไปแรงมา
เอ้า
กินก่อยแล้ว
โอ้ยของดีตัวนี้ยังเอาตุ้มฝรั่งหมด
ตุ้มตุ้มตุ้มฝรั่ง
กับยอดไอ้ ปักใส่ยอดมะละเนาะ
ยอดมะละ
โอ้ย
ตู้ต้มสดอ่ะ
ต้มสดน้ำบ่มีหมอครับ
โอ้ถือบุกจก
แห้ง
บรรยากาศดีแฮง เสียบถวนมันกำลังเฮ็ดอยู่
แต่ว่าหอมบ่พอไหม
หอมบ่พอ
แต่ว่า
แรงจังหอม
เออหมอแรงจังหอม
มันยังไปกินเครื่อง
เออคอยมีกุ๊กคือจะเป็นกุ๊กสิเวไก่แล้วพอยังได้เนี่ย
พวกส่วนตัว
เออไป
ยึดยึดกบบ่เดียว
น่ะใส่ผักแพรวก่อนปลาใส่ผักแพรวมันสุดยอดตัวเนาะบัดนี้
เรียกวาสนาพ่อ
เออ
มาเยามันออกมาเลยผมถึงมากัดไปไรอีก
ปูนเอาลงเลยปรุงเลยหมอ
กุ้งเนี่ยเขาก้อยอะไรอยู่ กุ้งเนี่ย
ได้กุ้งไงครับ
เชื่อน้ำปลา
ย่างเนาะ
เป็นอย่างครับ
โอ้ลาบเหนียวเสียบ เมียน
เป็นลาบเหนียว
ลาบเหนียวนี่หวาน
เฮ้ยกูสิว่ามึงไปลาบบ่ได้บ่
ไปไปจังมือ
แล้วมันออก
เออ
ประมาณ
มีมีมีสอนบ่เอาไอ้เสียบเพิ่นอันนี้ซะก่อน
ยุบซะก่อน
โอ้ยเอ้ยเจ้าสิเปล่าไปใส่
กระเป๋าไปไหน
ให้เชฟเพิ่นเอาน้ำเที่ยงซะก่อน
กระเป๋าไว้นี่
เอา ปรุงเลยหมอ ฮะเป๋าผมเป๋าผม แหวนทองเฮียเลยอยู่เลย เออ
มูลค่ามูลค่าประเมินบ่ได้
เอ้ย
เขาถ่ายทอดสดอยู่เด้อมึงเห็นยัง
ระวังเด้อได้ไปเก็บเห็ดเด้อ
ครับครับ
ไปเก็บเห็ดนำอยู่ตะกู
เกลือเกลือเขาใส่หรอเกลือเขา
ใส่เดียวใส่เดียว
พอเด้อ
ใส่น้ำปลาจักหน่อย
เตรียมไว้ก่อน
กูมักเก็บเห็ด
จังซิม เผ็ดๆหมอใส่พริกอีก พริกใส่หลาย
ขันเลย
ขันเลย
เอาไปติ๊กรอบหน่อยมันได้ได้บ่นี่ได้ กลางม่องได้ได้อยู่
ตัวนึงอัน ปล่อย
โอ้
ตัวใหญ่ อนาคตใหญ่แท้
มีสอนเนาะ
เออ
มันใหญ่ ปลา มัน ปลา
เขาบ่ได้เป็นคนปลาเล่นสิไปเล่าอย่างเดียว
เขามันเขาในหนีเบิดเลย เสียง
ไม่ได้
ปลาจัน
ลูกเดียวก็ดี
ว้ายเฮ็ดนี่
เอาว่าลูกอยู่เล่าแหม
เอาลูกอยู่ลาว
นี่โอ้หัว
ชิมเบิ่งใส่หอมก่อน
เราบ่ธรรมดาได้เลย
คือแน่นอน
แต่ที่แรกกูเสีย
โอ้เสียสวน หากินยากเด้อ ปกติสิเบิ่ได้ไปกินลูกเมียยังบ่ได้กินเนาะ
มันเนี่ยมันแต่เขาปน
โอ้ยแล้วก็บ่ได้ เอาจะส่ง
ผงเลยเนาะ
เออผงเลย
เจ้าไอ้ค่า
ใส่พริกป่นอีกบ่พอ บ่พอพริกป่น
กินมันน้อย
เขาก็ถามมันลูกเจ้าอยู่
แล้วตัวดีเดียวอยู่อ่ะ
แซ่บเด้อบ่
เป็นอะไร
บ่นี่
น้อยบ่
สีลงทุน
จากหัวเลยหัวนะ
ของของของกูคักวะ
เอาเลย
บ่เป็นตัวแขนตัวขาตัว
น้อยบ่
เออพอดี
ช่องได้อยู่ธีรเดช channel เดี๋ยวผมเปิด
เออเออ เขานี่สอน
บักคุยหวาน มันโดนเหล่าคุยหวานว่าที่เขา เอาเบียร์เขา โอ้โห
โอ้เอาละเขาเอาเลยเข้าหัว
โอ้ยได้แซ่บเลยหมอแซ่บเลย สุดยอดเลย
คุยหวาน
ว่างเลยเคียงบัดนี้เอ้ย
เป็นว่าเมียเรา
โอ้เจ้าผงผงแห้ง
เออ
หัวตัว
โอ้ยแซ่บแซ่บนั่น
โอ้ย มันบ่อืด
บาง
อืดเกิด
เอ๊ะเชฟเพิ่นชิมบ่
เออซิมเบิ่งซิมเบิ่งครับ
ชิมบ่
ไปให้ประธานซิม
ให้ประธานประธานซิมเบิ่ง เป็นไงครับนัวบ่
บ่นัวอยู่
นี่
นี่
ถือใจเชฟ
เอา
ถือใจเชฟเนี่ย
เออ
อ้าวบ่นัว
เข้าทางเลยเข้าทาง
เข้าได้เหรอ
เออ ใส่โลด
พอแล้ว
มันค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 นใส่หัวพริกผงมันเพิ่มหอมแล้วก็กินเลยบัดนี้ใส่เบิดข้าวคั่วนั่น
ตัวพี่มัน
นั่น
เฮ้ย
ปรุงไปเรื่อย
เราใส่เบิดหรอบ่
เบิดแล้วยังอยู่ บ่พอสิรส
ว่าสิเฮ็ดแก้วกินกับปลาบ่
โอ้ยังอยู่
มันต้องมีผักเลยมีผักอยู่
นี่เด้
โอ้ยผักเยอะแยะยอดมะระยอดผักใส่เต็มเพียบ สูงฝรั่ง
เจ้าหัวผม
อ้าวพอ
ว่าใส่จานเลยไม่ได้มานั่ง
ตะวัน
ยกแค่ว่านี่นี่นี่
แห้งๆเลย
อืม
พอเอาไว้คนละเอายกมานี่
แซ่บ
เป็นไง
แซ่บเลย
แซ่บเลยบ่
เงี้ย
จับใจไป
โอ้ยสุดยอด
ไปครับไป
เอามาเลย
ไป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 
นี่ จิ้มจิ้ม
ซิมมันก่อนหน่อย
แบ่งไงแน่
แต่ว่าขันเนี่ยอยู่น้ำว่าบ่ไปแล้วห่วย
นั่น
เออ
พูนตาเหลือขึ้นเป็นไง
คนไหนหรอ
มามาเนี่ย
โอ้
แม่นี่ดินบ่ แม่นี่ดินบ่
มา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 พี่
มามามานะพี่ครับ
มันธรรมดาเลย
เบิ่งสีซิมเบิ่ง
เอานะครับเอาจะเป็กมันจะกินก้อยปลาแซ่บ
แม่
กินอาหารแบบลูกทุ่งมัน
นัว
ไปตั้งเพิ่นเดี๋ยว
เอ๊ะ โอ้แต่ตัวก็ยุบจังหวัดนะ
ไป
สุดยอดเลย
เป็นไง
ไป
ห้อยอันเสพทนเป็นไงเสพทน
ไม่ไม่พลงพลง
เอ้
เป็นไงครับ ครับอยู่เมืองลาว
สูงเราอะไร
เอ้ยมื้ออื่นน่ะข้อจะสิรุดจากบ้าสิบอกเมียหน่อยอยู่ไปขายสมภารขอคนสิบอกเราฟัง
ไอ้จ้อย
แซ่บเลย
ใช่อยู่
โอ้ใส่มะแป้วเนี่ยแซ่บเนาะก้อยปลา
แซ่บ
โอ้ย
สิจำสูตรไปเลยบ่
เออแซ่บแพ้วนี่โลเด็ดเลยดิสมงูสิงตรงยังไม่ใช่แพ้วงูงู แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ผิดกฎหมายสมัยแต่ก่อนพุ่นสมัยผู้เฒ่าเพิ่นอันนี้ป้าเฮ็ด
เขาไปส่งเขานมบ่พี่
บักที่เองงัดกูไปเลย
โอ้ยตาย
มันสิซ้ำมังหันอยู่
ข้อสิรุดจากบาแล้ว
โอ้ยนี่บริการเมียเมียพี่น้อง
เออ
ไงจะพอกัน
เอ้ย
บ่ปรุงเกี่ยวตัว เจ้าบ่ปรุงเกี่ยว
ยังอยู่ครับ
แก้วเบิดเลย
นี่เด้เกี่ยว
เรื่องจริงเนาะเนาะไม่ใช่เนาะเรื่องจริง
เนี่ยอะไรคนอะไรงาม
เออ ไงได้จะพอกัน สิมาด่ากันยังได้จังไหน
โฟกัสนะครับ
แม่แม่บ่ได้ด่าปานนี้เด้ แม่นบ่มีได้
เอ้ยได้กินข้าวแลงมาเนาะมื้อนี้
เจ้ากระตอแล้ว
พ่อสิรุดจากบ้ามื้อนี้ละ เออ พอสิบอกมีหน่อยแล้วมาขายสมพักเนี่ยคนสิบอกเรา แต่ว่าอยากถามดูแล้วคันสมพักนั่นมื้อนึงมาหยุดขายสองสามมื้อสิแม่นตีนละบาทมาจักหน่อ แล้วคันสมพัก สนองละบาท บ่นึกว่าสนองละบาทแล้วคันสมพักหลาย
ไม่บอก
ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์เต็มอยู่
เกือบพูดกะขาด
เออพูดเถอะค่ะนั่นบ่สมปานใดวะ
ใส่เกี๊ยวใส่เกี๊ยวนี่
เกี๊ยวปิ้งปลา
เกี๊ยวแม่น
เกี๊ยวจังวะ สุดยอดธรรมศาสตร์แห้งธรรมศาสตร์รังสรรค์ให้มากครับพี่น้อง กินอยู่ก็ธรรมศาสตร์โอ้ยบรรยากาศโคตรฟินดีแห้งหญ้าเขียวขจีแม่นครับ
เรื่องนี้วิวิ
ปีกล้วย เอาท้ายปีหรือหัวปี
ปลามันก่อยแห้งแสบ
ปลาจระเม็ดบ่โอ้ยหัวหน้าแหมใหญ่แน่
ก็ยังไงเนี่ย
เบิ่งตาแล้วเขียวแล้วติดหมี
โอ้ยครับลงยูจะลง YouTube บ่ที่
ใช่สดสดถ่ายนะ
โอ้ยอันเราบ่เบิดบ่ของเรา
เบิดแล้วครับขวดเบิด
โอ้ย
มาแล้ว
พอเนาะซื้อมาหน่อยพวกเราเว้ย
ไอ้บ่นี่
ในเนอะ
เอาอีกอยู่ซั่น
อีเว้ย
ทำไมบ่นี่สองกลุ่ม
เอาเอาร้านใกล้ๆได้ครับ
ถามคนที่ถามถามอัน
จะเว้าแล้วว่า
เอาเอาร้านใกล้ๆ
ไปได้จะเว้าแล้วว่าเอาอีกอยู่บ่
ร้าน
เอาเป็นซื้อเจ้าเนาะแล้วสิบอกเมียหน่อยเพิ่นไปใส่ดอก
ใส่ใส่เอียก็ใส่ซักก่อนด้วยใส่
ไอ้คนเนาะไอ้คนสอนเราจน
โอ้ย
เจ้าก็ดี
ตัวเราส่วนไม่ได้อย่างเดียว
เอาออกที่เลยครับผมดีปิ้งไหม
ปิ้งปลา
สุกเสียบครับ
โอ้ยนี่
ไปมัน
นี่ฮะ
สมคือ
ตัวนี้ครับผม
บ่แล้วผักใส่
ใส่
ผักใส่หยอดมาละหยอดเพิ่นหัวหน้าเตี้ยเพิ่นมักคือหยังเพิ่นว่ากินแต่คึกเพิ่นว่า
มันบ่มีแต่หมา
เอาไหมครับเนี่ย
เมื่อยามใดเมียทำเอาเฮ็ดหยังก็บ่ได้
โอ้ยเป็นตะเอียมอยู่เนาะ
เมาข้อพับอยู่
เขาเราว่ากินไหม
ผู้ขนาดบ่กินเหล้าเลยต้องกินกับเลยมื้อนี้
เราเราเราบ่แตะเรา
กินกับบ่ว่ากินกับแน่บ่ต้องนอนเสีย
โอ้ยเกินใจก็
เอาไหมครับเนี่ยเอาไหมครับ
โอ้ปิ้งปลาตะเพียนโอ้ยบรรยากาศที่ทุ่งนานี่มัน
ไปกินตองไว้
มันมันพี่น้อง
กิน
เบิ่งเบิ่ง
จะกินบ่กิน
ยุบดูเพิ่นในจักบาท
โอ้ยเมาแห้งอีเลย
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ยมาเมาก็กินเลย
เจ้าว่านะเจ้าออกเราเจ้าว่ามีแต่เรามีแต่เราเก่าสื่อ
แม่นออกเหล้า
อืมออกเราดีแล้ว
เมื่อยแห้ง
สองกลมมาเด้ที่สามแล้ว
จ้าหาเรียนมาไปก่อน
ฮ้อนอืมงาม
โอ้แต่ว่าพวกแมวนี่เสียบ
พี่ใหญ่เปิดเอาเปิดเอาป๋องเดียวแตะมื้อเช้าของท่านเบิดอยู่
โอ้ยกินเบิดหลายแล้วนี่ มั่งแห้งเบิดน้ำโคกไปสามสี่ขวด
ปิ้งปลาเผาปลาอีกบาดนี้เอ้า
เวลา